กลยุทธ์การทำตลาดรถยนต์ในปัจจุบันอย่างหนึ่ง ก็คือการใช้ภาษาการออกแบบเดียวกัน ที่แสดงความเป็นตัวตนของแบรนด์ ให้สามารถสร้างการรับรู้ได้ง่าย และลดต้นทุนในการออกแบบ ซึ่ง Nissan เองก็มีภาษาการออกแบบรถยนต์ของตัวเองในแต่ละช่วงเวลา และ V-Motion ก็คือดีไซน์ล่าสุดที่ใช้ในการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมาย แต่เมื่อไม่นานมานี้กลับมีรถยนต์รุ่นหนึ่งที่แหกกฎในเรื่องของการออกแบบ ซึ่งมันก็คือ Nissan Magnite ที่เพิ่งเปิดตัวไปในประเทศอินเดียเมื่อไม่กี่วันก่อน แม้ว่าในขณะนี้ Nissan มีแผนในการทำตลาด Magnite เฉพาะในประเทศอินเดียเท่านั้น แต่รถยนต์รุ่นนี้ได้รับการออกแบบและพัฒนาขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งภาษาการออกแบบที่เห็น เป็นการนำเอาดีไซน์กระจังหน้าแบบหกเหลี่ยม ที่ใช้กับรถในเครือเดียวกันอย่างดัทสันมาใช้ เพราะนโยบายล่าสุดของ Nissan ก็คือการหยุดทำตลาดรถยนต์ภายใต้แบรนด์ดัทสันตามนโยบายฟื้นฟูบริษัท นั่นจึงทำให้ทีมงานออกแบบของ Nissan นำเอาผลงานต่างๆ รวมถึงงานออกแบบของ Datsun มาใช้กับรถยนต์ของ Nissan บางรุ่น ซึ่งล่าสุดสื่อในประเทศญี่ปุ่นมองว่า Nissan จะใช้ภาษาการออกแบบของ Datsun กับรถยนต์ขนาดเล็กที่ทำตลาดในประเทศเศรษฐกิจใหม่ ดังเห็นได้จาก Magnite ที่เป็นรถยนต์รุ่นแรกที่ใช้ดีไซน์ดังกล่าว ซึ่งได้สร้างความฮือฮาได้มากพอสมควร เพราะเป็นการฉีกรูปแบบเดิมๆของ V-Motion ที่เราได้เห็นกันมานานหลายปี และอาจจะเริ่มรู้สึกไม่ตื่นเต้นกับดีไซน์ของรถยนต์รุ่นใหม่ที่เปิดตัวในปีหลังๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่า V-Motion ยังถือว่าเป็นภาษาการออกแบบ ที่ได้รับการยอมรับในอันดับต้นๆ ในเรื่องของความสวยงามในอุตสาหกรรมยานยนต์ในปัจจุบัน หลังจากนี้เราจะได้เห็นรถยนต์รุ่นใหม่บางรุ่นในเมืองไทย ที่ใช้ดีไซน์ในลักษณะเดียวกันกับ Nissan Magnite ซึ่งเชื่อว่าดีไซน์ในลักษณะนี้น่าจะถูกใจคนไทย ไม่แพ้การออกแบบในสไตล์ V-Motion พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ